สวัสดีค่ะ เราก็จะมาสอนวิธีการเพ้นเสื้อโดยการใช้สีอะคริลิกนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีเสื้อนะคะ นี่ก็เป็นเสื้อสีขาว แล้วก็จะมีกระดาษกล่องกระดาษรองนะคะ ปากกาเพื่อเขียนร่างนะคะ แล้วก็จะมีสีอะคริลิก แล้วก็กระดาษกาว กระดาษกาว กระดาษกาว <laughs> ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็จะสอดเสื้อเข้าไป อย่างนี้ แล้วก็เอากระดาษรองสอดลงไป แล้วก็ทำเสื้อให้ตึง ใช้กระดาษกาวเพื่อยึดนะคะ นี่ ยึดไม่ให้มัน ให้มันอยู่ ขั้นตอนที่สองก็ร่างนะคะ ตามใจเราชอบเลย เราก็จะร่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะร่างให้มันเข้ม เราก็ร่างแบบให้เข้มแล้วนะคะ ต่อไปก็จะลงสีตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีอะคริลิกแต่ว่าเป็นสีน้ำค่ะ อุ้ยอุ้ยรุ่น อันนี้สีไม่ออก
ตอนนี้นะคะเป็นการลงสี แปลกมาก
ค่ะ ต่อไปเราก็เราจะลงพื้นด้านหลังค่ะ อันนี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า นะคะ ต่อไปก็จะไป
ตากแห้ง
ตากแห้งค่ะ ก็สีมันอ่อนก็ต้องทำให้มันเข้มๆ